สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆอีกแล้วนะครับผม คราวนี้เป็นที่ดินแบ่งขายนะครับ100ตารางวา ราคา 150,000 บาทเท่านั้นนะครับผม มีเพื่อนบ้านใกล้กันด้วยนะครับ ไม่เปลี่ยว บรรยากาศดีมากๆครับ ทุกแปลงติดทางสาธารณะนะครับผม เป็นทางส่วนกลางกว้าง 5 เมตรครับผม แบ่งเป็นแปลงแปลงละ 1 งานนะครับ ราคา 150,000 บาทถึง 190,000 บาทนะครับ มีทั้งหมด 9 ล็อกครับผม ขอขยายไฟฟ้าได้นะครับผมห่างไฟฟ้า 200 เมตร ฟรีค่าโอนนะครับ ที่สูงไม่ต้องถมนะครับ เหมาะทำบ้านพักอากาศดีมากๆเลยนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผมติดถนนลาดยางของอบตนะครับอบตขอนแก่น นี่นะครับ ใกล้อบตดอนช้างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ที่ดินติดถนนละแวกเดียวกันโหขายกันถึงงานละ 250,000 ถึง 280,000 กันเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้ถือว่าโครงการนี้ถูกเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโครงการได้โดยตรงกันเลยนะครับ เบอร์โทรผมใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนในคลิปหน้าผมหาที่ดินถูกๆมาชี้เป้ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ